โอเคนะครับ ก็ระหว่างที่เราเล่น109นะฮะเราก็เล่นกับแมว ประจำสถานีรถไฟชุมเสงนะฮะตัวตึงนะฮะเขาเรียกว่าตัวตึง นี่นะครับจะเป็นแมวสีดำขาจะเป็นสีขาวๆนะครับ ถ้าตามความเชื่อคนไทยเนี่ยห้ามเลี้ยงในบ้านนะครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ถ้าเป็นต่างประเทศจะเป็นสีขาวดำนะครับ แต่ของเราเป็นสีดำขาวต่างกันนะครับนะ ก็อาจจะมีขี้นกติดนิดหน่อยขออภัยเนาะ นี่นะ นี่เห็นไหมเดินตามผมด้วย น่ารักว่ะ อะไรนะ นายก็เล่นสิ วิญญาณผมตามมาทุกที่เลยเพื่อนผมเนี่ย เห็นไหมถอยหาพระพจามเห็นไหมนอนแล้ว นายไม่โคตรน่ารักเลยเข้าใจปะ นี่นะฮะระหว่างที่รอ109มานะฮะ ตอนนี้ล่าช้า50กว่านะครับ เกิน1ชั่วโมงนะฮะ ถ้า60นาทีเท่ากับ1ชั่วโมงนะครับ อะไรนะ นี่ไงแมวน่ารักจะตายเนี่ย เห็นไหมเสียงแมว ขี้อ้อนดีจริงๆเลย ถ่ายแมวอีกสักเล็กน้อยแล้วกัน แมวอ้อนแล้วอ้อนแล้วจะกินอะไรลูก ไม่ได้เอาอะไรมาเลย นู่นนู่นไปกินเลยนู่นนู่นนู่นมานี่มา อ่ะเรียบไปเลยครับพี่ นู่นนู่นไปกินนู่นไปกินแล้วนะฮะมีพี่เขามาให้อาหารนะฮะ ขอบคุณพี่เขานะครับ ไม่กินซะแล้วเดินตามพี่เขา มี นี่นะครับอาหารแมว <laughs> เดินตามพี่เขาไปเลยนะฮะตามไม่หยุดตามไม่หยุด เดี๋ยวนายอยู่นี่ <laughs> ตามพี่เขาไม่หยุดเลยนะฮะ โอเคนะฮะก็ กำลังมานะครับในส่วนของรถเร็ว109ต้นทางกรุงเทพปลายทางเชียงใหม่ ก็ตอนนี้ล่าช้ามา50กว่านาที ตอนนี้ล่าช้า55นาที รถล่าช้าทุกวันฮะต้องทำใจหน่อย แมวก็กินอาหารแล้วนะฮะสุดยอด น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับนะถือว่าเราทำบุญให้กับสัตว์นะครับนะเราได้บุญด้วย ไม่ได้บาปนะฮะได้บุญนะครับเพราะถือว่าเป็นการให้อาหารเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับช่วยเหลือ สัตว์ด้วยกันนะครับถึงจะเป็นคนก็เถอะแต่เราก็ช่วยสัตว์ได้ โอเคมาแล้วครับ109เที่ยวสุดท้ายของวันครับที่จอดชุมเสง มานายมาดูเร็ว ฮะ ที่ได้ชี้ทางบวนฮะ หมายเลขอะไรฮะเนี่ย4519 ฮะ อ๋อ
เรียนว่าอยู่ในเชียงแสนที่เป็นเชียงแสน
อ่า
ผู้โดยสารที่มีสัมภาระ
อ่า นี่นะครับ
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ
อ่า
ชาวรถไฟได้จากชาลาที่ 1เป็นรถเร็วเที่ยวขึ้นที่ 109 จากสองที่ทางไปรษณีย์กรุงเทพไปทางไปรษณีย์เชียงใหม่
ฮะ อ่า โอเคโอเค อ่า ฮะ ตามลงมาสิ
มีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ฮะ อ่า อ่า
ออกจากสถานีเชียงแสนแล้วจะอยู่รถส่งผู้โดยสาร
โอเค ฮะ
จากสถานีบางมูลนาก
อ่า
จะไป วิ่งอีกเป็นต่อไปตลอดครับ
อะไรนะ อ่า ปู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  เสียงหวีดออกแล้วนะฮะธงมันบังขออภัย นะครับธงบังนะฮะเปลี่ยนมุมบ้าง ฮะ อ๋อเหรอ สุดยอดเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ย นายภารติดนี่ทำไมเนี่ยเอ้าเฮ้ย แน่ เอ้าไม่ออกอีกเอ้าเฮ้ย ช่วยด้วย เฮ้ย เอ้า แน่เอ้า เอ้าเอ้า ทักทายกันนะครับ ออกไปอย่างสวยงามฮะเที่ยวสุดท้ายของวัน109สุดยอดครับ